สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเรือนไทย การการจัดสถานที่การเลือกสถานที่และการให้บริการของเรือนไทยบายลลิตานะคะ เรือนไทยบายลลิตาเนี่ยประกอบไปด้วยสถานที่จัดงานทั้งหมด สี่ สาขานะคะ สาขาที่ หนึ่ง เรือนไทยริมน้ำศรีปทุม สาขาที่ สอง เรือนไทยเกษตร เรือนไทยมหานครตรงเกษตรนวมินทร์นะคะ สาขาที่ สาม เรือนไทยนิมิตใหม่ อยู่หน้าปากซอยนิมิตใหม่ สามสิบสอง และสาขาที่ สี่ เรือนไทยสยามธานี อยู่ในซอยงามวงวาน สี่สิบห้าทับหนึ่ง นะคะ เรือนไทยทั้งหมด สี่ สาขาเนี่ย เราจะเน้นหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง สถานที่จอดรถ สอง นะคะ ห้องน้ำ สาม ห้องพิธีแยกเป็นสัดส่วนและ สุดท้ายนะคะ ห้องจัดเลี้ยงที่เป็นห้องแอร์และห้องพิธีทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นห้องแอร์ทั้งหมดนะคะ การดูแลแขกและการอำนวยความสะดวกกับแขกเนี่ยเราก็จะให้เป็นสาเหตุหลักในการเลือกสถานที่นะคะ อย่างอย่างเช่นในเรื่องของลานจอดรถเนี่ยต้องมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันขึ้นไปนะคะ และ การอำนวยความสะดวกและดูแลแขกเนี่ยเราดูแลตั้งแต่วันที่ชมสถานที่เลย อย่างเช่น หนึ่งนะคะ การมาชมสถานที่ของลูกค้า ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องนัดเวลาก็ได้นะคะ walk in เข้าไปได้เลย อย่างเช่น ลูกค้าขับรถไปแล้วก็อยากจะแวะ ลูกค้าแวะได้เลยนะคะ การแวะเนี่ยเราก็จะมีในเรื่อง ของแอดมินที่จะประจำอยู่แต่ละสถานที่สามารถแวะได้เลย แอดมินเนี่ยจะอยู่ทุก ทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ แต่ถ้านอกเหนือเวลาทำการอาจจะต้องนัดนิดนึงนะคะ การนัดในเวลานอกเหนือเวลาทำการเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าโมงหลัง ห้าโมงเย็น หกโมงเนี่ยการชมสถานที่ยังทำได้อยู่นะคะ ทางแอดมินเนี่ยก็จะ walk in เข้าก็จะขับรถ เพื่อที่จะเข้าไปดูแลลูกค้า ให้ลูกให้ข้อมูลและราคารายละเอียดต่างๆของแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง พิธีสงฆ์นะคะ ขันหมากก็จะมี ในเรื่องของครบเซตพันขันหมากเอกพันขันหมากโทนะคะ ต้นกล้วยต้นอ้อย นายพิธีครบเลยนะคะ สอง สองนะคะ ในเรื่องของพิธีสงฆ์พิธีสงฆ์เองเนี่ยเราก็นิมนต์พระให้ รถรับส่งพระสงฆ์เรียบร้อยนะคะ ของ สังฆทาน สังฆภัณฑ์ที่เราใช้ถวายพระสงฆ์แล้วก็เรียบร้อยมีให้จัดอยู่ในแพ็กเกจเลยนะคะ แล้วก็การมัคคทายก การนิมนต์พระมัคคทายก การดีลงานมัคคทายกพระเวลาต่างๆ เราจัดการให้หมดเลยนะคะ ในพิธี และสามพิธี รับไหว้มั่นหมายสู่ขอนะคะ รับไหว้มั่นหมายสู่ขอเนี่ยเราก็จะเตรียม โต๊ะโซฟาและพานรับไหว้ครบเซตเลยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจะมีพานรับไหว้ไหม จะมีธูปเทียนแพ สำหรับรับไหว้หรือเปล่า เรามีนะคะ เราลูกค้าไม่ต้องเตรียมนะคะ เราเตรียมให้ แล้วก็การจัดคิวงานมุมฉากดอกไม้ต่างๆ มีหมดแล้วนะคะ อยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อย และ สี่นะคะ ในเรื่องของพิธีรดน้ำสังเราก็มีฉากดอกไม้พานรับน้ำสังเป็นดอกไม้สดนะคะและ ในเรื่องของมงคลแฝดพวงมาลัยดอกไม้สด เตรียมให้เรียบร้อยสัง แต่ละสถานที่แต่ละสาขาเราจะมีสังสองตัวนะคะเพื่อไม่ให้ล่าช้าและ ไม่ให้ วนกัน จนแบบเดินชนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีสังสองตัวนะคะและ เราจะไล่ไปที่พิธี ห้าเนี่ยก็จะเป็นพิธีส่งตัวนะคะแต่ละสาขามีห้องส่งตัวนะคะพิธีส่งตัวเนี่ยในพิธีก็จะดูแลให้เบ็ดเสร็จชุดอุปกรณ์พิธีส่งตัวในเรื่องของแมวฟักหิน ครกบดยาไก่ไม้เท้า ดอกไม้โปรยถุงเงินถุงทองมีครบนะคะแล้วก็ห้องส่งตัวเนี่ยจัดเตรียม สวยงามแล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าต้องเรียกได้ว่า นายพิธีดูแลดำเนินการให้ไม่ต้องไปเงอะเงอะงักงักทำเองทำถูกไม่ถูกอย่างนี้นะคะเราก็ดูแลให้ด้วยคือคือพูดง่ายๆว่าจบตรงนี้เลยนะคะเสร็จจากพิธีส่งตัวแล้วนะคะเราก็จะมีในเรื่องของให้บ่าวสาวเนี่ยไปเปลี่ยนชุดจะเป็นการเปลี่ยนชุดเข้างานเลี้ยงฉลอง จะมีคำถามของแขกหลายๆคู่นะคะแขกและบ่าวสาวหลายๆคนเลยก็จะถามว่าอ้าวแล้วถ่ายรูปกับแขกตอนไหน ตอนเช้าหลังจากพิธีส่งเนี่ยจะมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ อืมตรงนี้เนี่ยเราถ่ายรูปร่วมกับแขก ในชุดไทยเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งที่มาตอนเช้าเนี่ยได้เลย นะคะและ ถัดมาอีกช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงที่ถ่ายรูปหลังจากเราเสร็จพิธีการบนเวที ทุกทุกที่การเปิดตัวดอกไม้โปรยเนี่ยเรา request กับทางขอ ถ้าอยากทำอะไรเนี่ยบอกนะคะบอกกับทางทีมงานคนวางงานวางแผนงาน run คิวเนี่ยได้เลยนะคะซึ่งแต่ละสถานที่มีคน run คิวงานวันงานมี ผู้จัดการที่จะคอยวางแผนงานและให้คำปรึกษาให้กับบ่าวสาวนะคะ แล้วก็ เมื่อบ่าวสาวแต่งตัวเสร็จนะคะเราก็จะลงมาใช้การเปิดตัวแทนแล้วก็เป็นเพลงเปิดตัวเดินคู่กันมาดอกไม้โปรย เราจัดให้นะคะลูกค้าไม่ต้องไป เอ้ยต้องมีอันนี้ไหมต้องมีอันนั้นไหมคือพื้นฐานหลักๆสิ่งสำคัญเราเตรียมให้ครบแล้วนะคะ และ ขึ้นเวทีปุ๊บตัดเค้กโต๊ะเค้กเราก็เตรียมให้เค้กปลอมเราก็มีนะคะก็ request กับทางแอดมินแต่ละสาขาได้เลยทางแอดมินแต่ละสาขาเนี่ยก็จะดูแลให้นะคะ ในเรื่องของ หลักๆเลยดนตรีนักร้องเหล้าเบียร์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆให้คุยกับทางทีมงานนะคะจะมีการดูแล และการวางแผนการเสิร์ฟการอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นจะเป็น เป็นสัดส่วนแล้วก็เป็นเรื่องๆไปนะคะด้วยประสบการณ์ที่เราทำงานมาเป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของ ปัญหาหน้างานและ ปัญหา ต่างๆในการ ในการรับประทานในการเสิร์ฟและควรมีอะไรบ้างไม่อะไรไม่ควรมีอะไรควรมีแล้วก็จะมีการแนะนำให้แบบ เรียบร้อยเลยค่ะในเรื่องของสคริปต์นายพิธีเราก็มีให้นะคะ นายไม่ใช่ว่า จองเสร็จปุ๊บทุกอย่างต้องไปคิดเองเนี่ย ไม่ไม่เลยนะคะจองเสร็จปุ๊บสคริปต์นายพิธี แผนที่ คิว อาร์ code สำหรับการเดินทางการ คิว อาร์ code สำหรับแผนที่การเดินทางเนี่ยก็มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของพนักงานของเราเนี่ยก็จะแยกถูกแยกเป็นสัดส่วนพนักงานเสิร์ฟอาหารส่วนหนึ่งพนักงานดูแลห้องน้ำดูแลสถานที่ดูแลมื้อเช้าอีกส่วนหนึ่งแล้วก็คนรันคิวผู้จัดการดูแลหน้างานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนายพิธีก็อีกส่วนหนึ่งคนเปิดเครื่องเสียงก็อีกส่วนหนึ่งเพื่อให้การทำหน้าที่เนี่ยค่อนข้าง smooth ไม่มีอะไรติดขัด สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมเองถ้าจัดงานกับเราก็คือหนึ่ง ชุดช่างภาพ ช่าช่างแต่งหน้าของรับไหว้ของชำร่วย ของรับไหว้ของชำร่วยแล้วก็ อาอาจจะมีพวกรายชื่อแขกรายชื่อผู้ทำหน้าที่ต่างๆเช่นใคร เพื่อนเจ้าสาวคนไหนช่วยส่งของรับไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเราให้เพื่อนเจ้าสาวเป็นคนช่วยส่งของรับไหว้เพราะว่าเราต้องการให้ภาพเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นนะคะอันนี้เป็น เป็นการให้ความสำคัญของเรือนไทยลลิตาหนึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยจะต้องดูอบอุ่นสองพิธีจะต้องครบ สาม แขกที่มาร่วมงานจะต้องสะดวกมากๆนะคะยังไงนะคะแอดมินก็จะขอฝากเรือนไทยลลิตาเรือนไทยทั้งสี่สาขาเรือนไทยมหานครเรือนไทยสยามธานีเรือนไทยนิมิตใหม่และเรือนไทยริมน้ำศรีปทุมเอาไว้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะเราทั้งสี่สาขาเนี่ยมีแอด